อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
ใครเหมาะจะยืนคุมแดนกลางให้แมนยูเมื่อไม่มีทั้งคริสเตียน เอริคเซ่นและคาเซมิโร่ เฟเดริโก โรดริเกสหรือเฟร็ด กองกลางทีมชาติบราซิลวัย 29 ปี ถึงแม้ว่าในฤดูกาลนี้จะหลุดไปเป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่ แต่ก็ยังเป็นนักเตะที่มักจะได้รับโอกาสลงสนามอยู่บ่อยๆ ในฤดูกาลนี้มีส่วนร่วมในเกมลีกไปแล้ว 18 เกม ทั้งตัวจริงและตัวสำรอง เรียกได้ว่ามีโอกาสไม่น้อยเลยเหมือนกัน จุดเด่นคือเป็นนักเตะที่มีความขยัน เป็นประเภทพึ่งงาน ช่วยไล่บอลตรงกลางได้ดี เล่นตามแผนได้อย่างเคร่งครัด จึงมักจะถูกส่งลงไปไล่ตามตัวประกบทำเกมของคู่แข่งในแมตช์ใหญ่ๆ แต่ก็มีข้อเสียตรงที่ออกบอลไม่แม่นยำ ทำให้เพื่อนเล่นได้ยาก และยังพลิกเกมไม่ค่อยเก่ง จินตนาการในเกมรุกไม่ดี และมักจะต้องเล่นคู่กับนักเตะที่เก่งกว่า จึงจะทำผลงานออกมาได้ดี สกอตต์แม็กโทมิเน่ กองกลางชาวสกอตแลนด์เป็นนักเตะที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของแมนยู อยู่กับสโมสรมาตั้งแต่ 5 ขวบ จนปัจจุบันก้าวสู่วัย 26 ปีเต็ม เคยก้าวมาเป็นตัวหลักของทีมอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ด้วยความที่อายุยังน้อย ผลงานก็ไม่คงเส้นคงวา ในฤดูกาลนี้จึงตกไปเป็นตัวเลือกอันดับ 4 แม้ว่าจะมีส่วนร่วมกับทีมไปแล้ว 15 เกม แต่ส่วนใหญ่ก็ลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมซะมากกว่า ประกอบกับมีอาการบาดเจ็บรบกวนเป็นระยะ จุดเด่นคือการเล่นบอลที่แข็งแรง ใจสู้ มีลูกหนักในแบบที่หลายคนไม่มี แต่ก็ยังขาดความแน่นอนจึงไม่เกิดประโยชน์มากนัก แม้ว่าจะมีเกมที่เล่นได้อย่างโดดเด่นอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็เน้นประคองตัว มีเกมที่แย่มากกว่าดี ข้อเสียคือการจ่ายบอลไม่แม่นเพื่อเล่นต่อยาก บางครั้งเก็บบอลนานจนเกมต้องสะดุด และมีหลายจังหวะที่เลือกเล่นยากมากเกินไปจนทำให้ทีมเสียเปรียบ มาเซล ซาบิเซอร์ กองกลางตัวใหม่ชาวออสเตรียย้ายมาด้วยสัญญายืมตัวจากไบเยิร์นมิวนิกเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนกองกลางโดยเฉพาะ ซาบิเซอร์ปัจจุบันอายุ 28 เป็นกองกลางที่อยู่ในระดับท็อปของลีกบุนเดสลีกา ในฤดูกาลนี้เล่นให้กับไบเยิร์นมิวนิกไปแล้ว 15 นัด ทำเป็น 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ การย้ายทีมครั้งนี้นอกจากจะหาประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกแล้ว เจ้าตัวยังอยากเพิ่มโอกาสลงสนามให้กับตัวเองอีกด้วย นับว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะสารพัดประโยชน์ เล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนกลาง แต่จะถนัดในเกมรุกมากกว่า เป็นนักเตะสไตล์ box to box เสียบอลยากเปลี่ยนจากเกมรับเป็นรุกได้ดี มีจุดเด่นในการเล่น pressing เอาตัวรอดในพื้นที่แคบได้เก่ง ยังต้องรอดูว่าจะสามารถปรับตัวได้เร็วแค่ไหน กลายเป็นอีกหนึ่งความท้าทายของเทนฮากเมื่อต้องมีการปรับเปลี่ยนแดนกลางอย่างกระทันหัน ปฏิเสธไม่ได้ว่าการขาดตัวหลักไปพร้อมกันทีเดียว2คน ย่อมส่งผลกระทบต่อเกมในสนามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ด้วยสถานการณ์ที่คับขันก็อาจสร้างวีรบุรุษ แม็กโทมิเนตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเรียกความฟิต เฟร็ดจึงจำเป็นจะต้องก้าวเข้ามารับหน้าที่สำคัญ ในขณะที่นักเตะใหม่ซาบิเซอร์ก็คงไม่มีเวลาให้ปรับตัวแล้วต้องลงมาช่วยทีมเร็วกว่าที่คิด ผลลัพธ์จะออกมาแบบไหนนั้นคงเป็นเรื่องที่ยากจะคาดเดาเหลือเกินต้องรอติดตามชมกันต่อไป ปีศาจแดงพร้อมปล่อยอองโตนี่ มาซิยาวในตลาดซัมเมอร์ที่จะมาถึง แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมขายอองโตนี่ มาซิยาวกองหน้าวัย 27 ปีรายนี้ในตลาดซัมเมอร์หลังพลาดการลงเล่นให้กับทีมฤดูกาลนี้ยาวนานถึง 16 สัปดาห์จากอาการบาดเจ็บ 5 ครั้งและมีแผนเซ็นสัญญาระยะยาวกับกองหน้ารายใหม่ เอริกเทนฮากเน้นย้ำว่าการเฟ้นหากองหน้ารายใหม่มีความสำคัญอย่างมากต่อสโมสรในตลาดซัมเมอร์กลางปีนี้ พร้อมให้ความสนใจในตัวแฮร์รี่เคนเจ้าของสถิติดาวซัลโวสูงสุดอันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีกและวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าสโมสรนาโปลีเจ้าของฉายาดร็อกบาแห่งไนจีเรีย มาซิยาเป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่ในลิสต์รายชื่อที่เรดเดวิลพร้อมขายในตลาดซัมเมอร์ พร้อมกับแฮร์รี่แม็กควายและอเล็กซ์เตเลส กองหน้าสัญชาติฝรั่งเศสรายนี้มีสัญญาเหลือกับทีมจนถึงปี 2024 พร้อมออปชั่นขยายต่ออีก1ปี ทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวจึงให้ความเห็นว่าการปล่อยมาซิยาภายในตลาดหน้าร้อนนี้เป็นระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุด